ก็
อ๋อโอเค
บาย
มา
กาเดือนสี่
เป็นเป็น
มิลเลียนขายไม่ออกก็อย่างนี้แหละเอามาเล่น ไม่มีใครซื้อ สนใจติดต่อทางเพจ Abyssmaker ได้นะ
ขายของแป๊บนึง
รอยอนนะครับ ขายนะฮะ หกอ่า
จั่ว
เห็นใช่ไหมเอ่ยโอเค ก็เล่นต่อ ตี
ไป คิวพลังเข้ามา
ขี้วาง ตีเอ็มเอสเปิดอันใหม่เปิดสิบหาเล่นไปเลยเล่นไปเลย เจ็ด เก้าสิบเจ็ด
บาย
อืม
ต้องเป็นนักษัตรป่ะ ไม่ต้อง
เก่งสุดยอด ยู พี จี ก็ได้ เกียร์สามก็ดี
ครับ แว่นอ่ะ อืมแว่น ขี้พลัง
โอ้ยชอบอย่ามีเยอะนี่ชอบ ไป หมื่นหนึ่ง
แล้วเข้ามา
ฟัง ไม่ลืมซีบีสนะเราต้องแทนซีบี ซีบีคือน้องหมา
ก็หัน
ขี้เกียจไปไม่เข้า
เอ้ยไม่เข้าหรอลืม
เอาแล้ว
ขอละหมื่น
มิด
สิบสาม
อืม ไลฟ์ใหม่ปะ
ไม่ได้อะไรไม่ได้
ไม่ได้ไลฟ์นะ ซีบีไปเลย ไลฟ์ก่อนสกิลถอด เคยเล่นป่ะเบฟ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอคุ้นๆเหมือนเคย
ไม่เคยเล่นอยู่แล้วก็เลิกไป
ไม่ไม่พูดถึงของใหม่อะเคยเล่นไหม
อ๋อไม่เคย
เคยไม่ใช่เหรอไม่เคยเหรอ
เคยอยู่รอบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ได้
จำได้ว่าไม่เคยแต่ว่าคุ้นๆอยู่ว่าเคย
อยู่ๆก็ถาม ถามทำไม
ไม่รู้ตามเลย สุไลมานสุดเก๋เก๋เก๋โก้ ที่โคตรเก่ง อัลติเมทสไตร ซีบลีขอยืมได้ไหมขอยืมได้ไหม
เอาไปใช้นะเออ
ขี้เกียจไปตัดละจริงๆไม่น่าได้ใช้แล้วเราอะซีบีขอยืม เบฟเบฟ สุไลมานพี่ความ
เท่าไหร่
ฮะ
สิบแปดป่ะ
แป๊บนึงใจเย็นขอคำนวณ คำนวณด้วยทฤษฎีเหลื่อมล้ำ
เก้า
สิบหกสิบเก้าอัน นี้บวกสอง กันไหม
อืม เท่าไหร่
สิบเอ็ด มือมี
เจ็ดใบ
เจ็ดใบเจ็ดลบหนึ่งหกบวกสามหมื่นสิบเอ็ดสี่เอ็ดใบ
อืมหกสามหมื่น
ใช่
ใช่เหรอเสียใครบอกสามถึงมันเหรอ
นี่ มันบอกว่าเอามือเขาลบมือเราคูณห้าพัน
เป็นเท่าไหร่นะ สี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นหนึ่ง บวกสองด้วย ใช่ปะใช่บวกสองเป็นสิบสี่สาม เก่งใช่ไหมล่ะ
แปด
สอง
สองหก สองหมื่น
สองห้า อันนี้ได้หนึ่ง เอาเกียร์
สอง
สแต็ก
อุ้ย
พลังเฮ้ยไม่เลย
โอ้โห
เฮ้ยแต่มันไม่เบรฟเลยเนี่ยเอาสุไลมานแล้วกันพลัง
อ่า
แล้วก็อันนี้มันไม่เบรฟแล้วสิบสี่ สองห้า
สิบสี่อ่ะห้าพัน
อืมโอเค
พันยัง
สกิลสกิลก่อนเต้นสกิลมาจั่ว เล่นเลยเล่นเลย
ได้
อยากทำอะไรทำ ทำอะไร
เสิร์ช เตะไป
เฮ้ย ผมก็เรียกลงมาใหม่ได้ไม่ต้องห่วง
อืมนั่นดิ
อีเข้ามาเรียกกระหายเลือดกระหาย damage
ไม่เหรอ
ห้าใบ
ไม่เตะสุเลมานดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ก็เรียกดีทำอะไรคุณทำก็ทำ
อืมอย่างนั้นมือก็พลังมันก็ลด
จะทำอะไรอีกทำอะไรต้องการอะไร ไม่มีอะไรให้ทำแล้วยอมแพ้ซะ
อะไรวะ
ยอมแพ้ซะ
สิบสี่สิบแปด นี่
มือมีมือเบฟนะ มิด
นี่สกิลมันคืออะไรนะลืม
เป็น พี จี
ใช่เหรอ
ใช่ ถ้ามือเวฟกาดมิดเลย ถือว่าไม่ฮิต เก่งใช่ไหมล่ะ บอกแล้วเบฟผมของจริงติดต่อได้ทางเพจ
พีจีในจีการ์ดนี่หว่า
Abyssmaker นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
พลังข้าง เมื่อไหร่
สาม
สองสามข้างไป
เอานะ
เนี่ย หาเลย อุ้ยสไตล์เจ็บด้วย
ของดี ผมชอบเลยพวกการเป็น ดีไหมไม่ไม่ไม่ ดีไหมดูนี่ ดี ไม่น่าดีกว่าลูมินัสโฮม คิวแวน ถอดโซ่ เซิร์ฟเบฟ ใครก็ได้ขอเบฟ เอาตัวลงไปตีอ่ะ ของดีไม่ได้ มีของเด็ดอีกไหม นี่ก็ได้ ห้าสาม สกิลลูมินัสโฮปนะหงาย หงายปุ๊บตัวมันบวกหมื่นทุกใบที่เป็นเบฟบวกบวกหนึ่งพัน นี่แหละอะไรแค่นี้ สิบสาม สิบห้าตัวมันบอกว่าลงมาบวกสามพันถ้าตะวันติดออกมาเป็นสิบแปดแล้วก็แถวหน้าบวกสามอันนี้ไม่นับสิบแปดเนี่ย ขอหมื่น
สิบแปดอีกข้างเท่าไหร่
ข้างนี้สิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบสอง
สองหมื่นใช่ปะ
ตายไหม ใช่ ยี่สิบสอง ไม่ตายสองหกสกิลลูมินัสโฮปนะ เมื่อตี จีโซนที่มีความสามารถเบฟหงายสองเบฟเบฟ ค้นหา เกรดหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบเอ้ยค้นหาเกรดสองไม่เกินหนึ่งใบ ลงช่องแรกก่อน เจ็ดสองหนึ่งใบลงมา ที่เป็นเบลฟอย่างนั้นเหรอ เลยมาสิครับ ที่วัน อืม ตัดไหม สองหก
ตีเท่าไหร่สองหก
เอ้ยสามหกโทษที มันบวกหมื่น
สามสิบหก ซูเลมานตีเท่าไหร่
ตัวเลมานตี
สิบเอ็ด
สิบสิบสองใช่
สองป่ะ สามสิบหก
เอ้ยอันนี้บวกสามด้วยบวกสามไปด้วยเป็นสิบห้า
ไม่กล้า
ไม่ได้โชว์ฟรีเลยทีนี้ครับ
ดีแล้ว
แล้วก็สกิลใจเย็นนะสกิลนี่ก่อนแท็กไงสอง
ฟรีเดสมันกินมือป่ะไอ้ต้องกินบาร์ป่ะฟรีเดสอะ
จวน สกิลจวน หืม
ฟรีเดสกินบาร์ป่ะ
ฟิลบัสหนึ่ง เรียบไปเลย จบละ
เก็บเก็บสาม ไม่เหรอ
ทำร้ายมือมีห้าใบครับ
กินอีกแหละ เฮ้ย เฮ้ยโซถึงละ โซวันหนึ่ง มันเตะหนึ่งใบ
ก็เตะสิ
อืม เอ๊ะ
อืม ก็เป็นหนึ่ง แปลงร่าง ข้ามเวลา เก่งเกิน
ไหน เฮ้ย จีโซมีพีจีใบเดียวเป็นไปไม่ได้ นี่เบฟเหมือนกัน
อืมก๊อปปี้ต้องโชว์มืออย่างนี้นะ เบล ถึงจะไม่มี keyword เราก็ต้องโชว์เพราะมันเท่
ไม่ขอ อย่างเงี้ย
อืม
อ่ะสิบเอ็ดไง
ไม่เคย
ห่วงเลย
ไม่ใช่อันใหม่มันคือโซเลมาน
เออสุเลมานผู้ผิดก็เห็นเป็นอันไม้เฉย สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ไม่เชื่อ มีใคร
สิบแปดนี่แหละ พิเศษ เออพิเศษเข้ามาสองหก
เฮ้ยสี่ดีทำไมโทษที เอาละ อันนี้สับก็ได้ อืม
อุ้ย
ปล่อยมันปล่อย
ขี้พลังแหวน
โอ้ยมีโอ้ย
ขี้พลังแหวน
โอ้ยโมจังเลยตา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 ย